เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับคลิป Funny Moment นะก็จะรวมคลิปที่มันแบบว่าตลกเฮฮานะจะไม่เอาแบบแนวแบบว่าจริงจังมาใส่เหมือนปีที่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็จะรวม Funny Moment เล็กๆน้อยๆนะครับของปีนี้นะก็เรียกได้ว่า1ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เล่น Home Sweet Home มาเนี่ยก็ได้ผู้ติดตามขึ้นมาเยอะได้เพื่อนในเกมแบบเยอะมากๆคือก็ต้องขอบคุณเกมนี้มากๆเลยเนาะที่ทำให้เราได้รู้จักกันนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่1มกราคมและ2024นะครับก็ขอให้ทุกๆคน ที่รับชมคลิปนี้เนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็มีความสุขกันมากๆแล้วก็อยู่กับเด็กแว่นไปนานๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับสำหรับ Funny Moment สำหรับปีนี้นะครับก็ยังไงก็ก่อนที่จะเข้าไปดูก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเข้าไปดูกันเลย
พร้อม
เดี๋ยวพี่เสร็จยัง
เดี๋ยวจันให้เดี๋ยวจันให้
นอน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 
เอายำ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 
เอาแล้ว
ตัวแล้ว
เอาไปหมด
ยำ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  ยำ ยำ
ยั
ยำ
เลยยัด
เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ต้องพี่ตัวเขาพี่ตัวเขาอยู่นี่
เร็วเร็วเร็วเดลิเวอรี่ว้าว กูดูเหี้ยอยู่เนี่ยพี่หรือไม่ กูไม่มีแรงเล่น ทำอะไรกันล่ะ
สามารถพอแล้ว แกอยู่ไหนวะ มันหนี อันแน่ แก เฮ้ยจับกูเกินเฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไอ้เชี่ยมาคำกู Oh my god She is chapter โตเตะ
รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร Oh my god Oh my god Oh my god
โอ้ย Let go เฮ้ยกูบันปะเนี่ย
Oh my god ไม่ต้องขอบคุณยินดีให้
เอาแล้วติดเล่นแล้วมันมีสารมืดนะ
ไอเนทกูแปะยันก่อนนะเว้ย ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ทำอะไรอ่ะ
กอดอกแล้วเมื่อกี้กูจะแปะยันให้น้องตึงตอนนี้กูกอดเข่าเลยกูเศร้ากูตาย
ไอ้บีมออกประตูไงไอ้บีมฟอนชัวร์
จะออกไปไหนจะไม่ช่วยเขาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ววันนี้
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะพี่ตองขอระบุไป
โดนเลือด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  โดนเลือดไปเจ๋งไปเจ๋ง
ไอ้เหี้ย
เอามัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อันนึงผมขอเกาจมูกกัน บีบ เฮ้ยอะไร
ปากกลางเฮ้ยยาคำอยู่ชิกเป็ดแดกหมายแดกหมาย
แดงไม้
หมายสารเหรอ
พอรู้เหมือนกันแดกหมายไหม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
หวายกับไม้รวมกันเป็นหมายเหี้ยเอ้ย
แดงไม้ กูได้ทำใหม่อีกแล้ว
อยู่ข้างหลังเรา
กูโดน
เอาเลย
กูโดน
เฮ้ยช่วยพี่ภูมิดิ
เรื่องของมึงเลยเรื่องของมึงเลย
โอ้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 เอาหมัดมาเอามา
เฮ้ยเขาทิ้งเขาทิ้งเขาไปเฝ้าแท่นเฝ้าแท่น
เดี๋ยวพี่อย่าน้อยเดี๋ยวผีมันมา
มาเติมยาเร็วใครวะ
โอ้เดี๋ยวพี่น้อยใจอีกแล้ว อันผมเสก
ไม่เติมกูเติมเองเอามานี่ สัตว์ไม่เติมกูเติมเองนี่
ไปต่อยผีละ
ไม่เติมกูเติมเอง
ดูนะคะ กูชี้หน้า
กูห่วงแม่แล้วครับทุกคน
น้องแปลงร่างหน่อยน้องอยู่ไหนอ่ะ
เข้าใจไอ้เหี้ยเดินอยู่หน้ามึง
เอาเหี้ยมันอยู่เอ้ยมันแปลงเอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ตายแล้ว ไอ้บีมไม่ต้องบีมพี่ตองพี่ตอง
อ่ะ
บีมพี่ตองพี่ตองบีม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  แปลงร่างอีกแล้ว แปลงเป็นพี่ตอง
ไอ้แปลงไปเนดี้
สวยสวย
พี่ตองตาย พี่ตองตาไหนอะ
ตายข้างล่างเอ้าเขาจะไปตายข้างล่าง
ไอ้พี่นา
เอ้า
พี่นาหนูลากได้ไงวะ3
เอ้า
วิ 2 วิติโก้วิ่งไปขวา รอปะรอติโก้ตัวนี้ปะ คอนเทนต์หน่อยดีป่ะ รอมาตรงเนี้ย นี่ไง เฮ้ โดนแล้วล่ะ มีให้มันตีให้มันตียืนให้มันตีแบบฮอตสปอต
ได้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 
ไม่กัช อุจุกครับ บีมเอาดิ สวยสวยสวยบีมว่าไงบีมว่าไงบีมว่าไง
พร้อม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 กูพร้อมกูพร้อม
ให้มันโลกก่อนมันโลกก่อนมันโลกก่อน
ได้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 
เฮ้ย หนึ่งมัน
ไม่มีพี่ไม่มี
บีมบีมบีมมามา
เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดมือลั่นมือลั่น ไม่ยังเปิดโล่เลย ไปโดน เออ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 
เออ สวยสวยสวย เดี๋ยวกูตัดตู้
ได้ได้ได้ เดี๋ยวกูส่งไปเดี๋ยวกูส่งไป
วนมาวนมาวนกลับมาวนกลับมากูตัดตู้นะ
เอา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 
กูตัดตู้
ทำอะไรกันอ่ะ
เข้าตาแล้วเหรอ
ตาย
ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย
ทำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
กูโดนหกน้ำนั้นเนี่ย
โอ้ my god อุ้ยกูจุก
ไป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 โดน
โลยังโลยัง
มีบล็อกมีบล็อก
ข้าอยู่โดนข้าอยู่
เตรียมตันเตรียมตันทุกคนเตรียมตัน
เตรียมตันคนนึงตันคนนึงตันคนนึงตันคน
วันทีนี่ว่า
ตัน
นึง
เอา
ตัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งผมตามไม่ได้ผมตามไม่ได้ผมวันฮีวันฮีเร็วพี่เร็ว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 
เร็วเร็ว กูโดนตันคนนึงตันคนนึง
เฮ้ยมาพัง
เข้าไปไม่มีใครตันไอ้เหี้ย
ทุกคนถือปลาคำไม่มีใครถือไม้เลย
วันฮีทขึ้นมาขึ้นมา ไม่ชุบแล้วต่อยแม่งให้ตายไม่ชุบแล้ว
เป็นต้นเกิด
แล้วมุมกู
อยู่ได้อยู่ได้เฮ้ยกระจายกระจายทุกคนกระจายกระจายฮึบฮึบ
ไม่มีใครถือไม้เลย
ไอ้เน่
กูมีเกมได้กูมีเกมได้
มันยืนแอคแล้วบอกว่านี่คอนเทนต์เหรอคอนเทนต์เหรอ พอแล้วไอ้เหี้ยกูพอ เหี้ยอะไรวันนี้
พี่ตาตาได้ถึงไหนอันนี้ไม่ได้อะไร
ไม้ก็มีไอ้สัตว์ถือน้ำมนต์กันหมด
ผมไม่ได้ผมวันทีผมไม่ตายผมบอกเลยลงจากบ้านใหญ่
ไอ้คนที่อยู่ตรง ตั้งระวัง
เฮ้ยอะไรกู โอ้ย
เน็ตขึ้นมาได้ปะ
เหลือสองฮิต
ได้ได้บ้านเลือดพี่
ได้มาใหญ่นะได้มาใหญ่นะ
น้ำมนต์ตรงไหนไม่รู้เต็มเลยกูเห็นอยู่อะ
อุ้ยหกโหหกหน้าผาก
<laughs>
ถึงหลงเลย
นั่นแหละอย่างกูเมื่อกี้เลยกูโดนเมื่อกี้แหละน้อง กูว่ามีต่อยกันเองอ่ะ กูว่ามีต่อยว่ะกูว่ามีต่อยกูเลย ยูรี่ ไม่ แต่ว่านั่นแหละแต่มันจะเอาแล้ว
เฮ้ย โดนเข้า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 
กูว่ากูโดน ตันเช กูได้อีกมัน
สวย
เสียงเหมือนใครเสียงตัดวะ
เฮ้ยชุดใหญ่
เปิดโลกพี่พี่พี่ใหญ่เฮ้
เอ้ยเบบี้
ย เรา
ไอ้เน็ตทำไมมึงไม่ว่าแซ่
กูบอกแล้วมันชุดใหญ่
ไอ้เหี้ย คุยก็ต้องออกไปเล่า
ไอ้เหี้ยกูคันหลังว่ะแป๊บนึง
เลย
กูคันหลังว่ะ
กูคันตีน
ติมมาไหนตัวจริงติมน้อง
มีนายดิ
เขาตู้ให้มันฟังเขาตู้ให้มันฟังเลยเอาเลยเอาเลยต้องเอาแล้วกูจะไม่สวดแล้ว
กูยืนดูกูแอบ
เออ
ทำตัวโง่เลย มาแล้ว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 
บีบยัง
ไอ้นี่
อีเหี้ยมึงโดนกูไอสัตว์ มึงโดนกูมึงต้องกดโล่แน่นอนเพื่อน ไม่กดตอนนี้โอเคโล่ได้รอกูเนี่ยแหละมึงรอกูเนี่ยแหละ แล้วมึงจะเลิกเล่นลาตีตลอดชีวิตไอสัตว์มึงเลิกเล่นลาตีไหมจะเลิกเล่นลาตีไหม จะเลิกเล่นลาตีไหม
จะตายมึงไม่ตาย
จะเลิกเล่นลาตีไหม
ไอ้เล็กมันตายแล้ว
จะเลิกเล่นลาตีไหมจะเลิกเล่นลาตีไหมมึงจะเลิกเล่นลาตีไหม
โดนต่อยพัง
ยัง
แต่พอไม่ปิงน้องกวางเลิกตีบลูทูธ
กลับไอ้กลับแล้วนี่กลับแล้ว
มันไม่ตีบลูทูธโอ้ยโดนกวางโดนควัน
เฮ้ยกูใช้ยานะ
หนึ่งหมัด สองหมัด
กูใช้ยานะ
สามหมัด สี่หมัด
เอาเฮียนี่ใช้ยาเถอะใช้ยาเล่นหน่อย
โอเค ตอนนี้ต่อยพังนี่ต่อยพัง
ต่อยพังเลย
เออพังจริงพังพัง
พังไว้ไอ้เหี้ยเกมอ่ะตอนนี้โอ้ยเกมพังแล้วโอ้ย
พังไอ้เหี้ยพัง
ตีหมัดตีหมัดพี่มันไม่เอ็กซ์คิวสายกลางโอ้มี
เอายาละ เสร็จ ได้ไม่ถึง5 นาที
หนึ่งศพอย่างเงี้ย
เออเอามาดิตบมันดิตบมึง
ตัวกูเต็บสวนไง ก็มาไอลาตีอ่ะ
นี่ไง เหี้ย
กูให้หมดแหละ
บีบคอยเนสอยู่เต็นท์น่ะพี่ต้นตรงที่ผมเอายาไปเสิร์ฟอ่ะ
กูให้หมดแหละมาเลย
เนสต่อยแคนเซิลไอเนสตายอย่างเงี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
<laughs> พูดว่าอะไรนะ ไอ้เหี้ยไปต่อยแคนเซิลมันเฉยเลยสัตว์
เอาผมก็แลกหมาดผมรู้ว่าผมเตรียมตัวแล้ว
มันไม่เตรียม ไอ้เหี้ยมีไอ้นี่นะ สัญชาตญาณนกลา
เฮ้ยคุณจะประคำเกิดแล้วอันหนึ่งแห้ง
เฮ้ยเฮียโดดมาเลย
กดรถแล้วกดรถแล้ว
มา
กลัวให้
พี่ต้องขอตรงนี้ขอตรงนี้ขอตรงนี้ ต้นหลบ ตาย
โอ้โห
ไม่ขนาดนั้นหรอ
เหี้ย
โบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเฮะเฮะ